同学们，大家好，今天我们来到第四课了。第四课是一首童谣《好妈妈》。เด็กๆ คะ เรามาถึงบทที่สี่กันแล้วนะคะ บทกลอนเด็กๆนะคะ อ่านตามเหล่าชื่อนะคะ好妈妈，我的好妈妈，下班回到家，一天多辛苦，快来喝杯茶，让我亲亲你，我的好妈妈。再来一遍。好妈妈，我的好妈妈，下班回到家，一天多辛苦，快来喝杯茶，让我亲亲你，我的好妈妈。อ่าเด็กๆ คะ เด็กๆ ฝึกร้องเพลงกันนะคะ เราซื้อจะเปิดทำนองให้ฟัง เปิดเพลงให้ฟังนะคะ
我的好妈妈。我的好妈妈，下班回到家，劳动了一天，多么辛苦呀！妈妈妈妈快坐下，妈妈妈妈快坐下，请喝一杯茶，让我亲亲你吧，让我亲亲你吧，我的好妈妈。我的好妈妈，下班回到家，劳动了一天，多么辛苦呀！妈妈妈妈快坐下，妈妈妈妈快坐下，请喝一杯茶，让我亲亲你吧，让我亲亲你吧，我的好妈妈，让我亲亲你吧，让我亲亲你吧，我的好妈妈。
อ่าเด็กๆคะ เด็กๆฟัง老师อธิบายก่อนนะคะ请听老师解释一遍。好妈妈好妈妈คือคุณแม่แสนดี我的好妈妈คุณแม่คนดีของฉันเสี่ยปันหุยเต้าเจียเสี่ยปันก็คือเลิกงานเลิกงานกลับมาถึงบ้านหุยแปลว่ากลับ เจียแปลว่าบ้านหุยเต้าเจีย เลิกงานกลับมาถึงบ้าน อี้เทียนตัวซินขูอี้เทียนก็คือ ในแต่ละวันก็คือในหนึ่งวัน ตัวซินขู่ซินขู่ก็คือลำบากนะคะเหนื่อยลำบากแม่ไปทำงานนะในแต่ละวันนี่ ลำบากมากนะคะ ควายหลายเฮอเปฉา ควายหลายก็รีบมารีบมาเฮอเฮอแปลว่าดื่มนะคะ ดื่มดื่มชาสักแก้วหนึ่งเห็นแม่กลับมาทำงานเหนื่อยๆกลับมาถึงบ้าน ลูกๆก็รีบไป ดินน้ำชายกน้ำชามาให้แม่ดื่มหนึ่งแก้ว ย่างหัวชินชินหนี ย่างย่างหัวก็คือหนูขอชินชินชินก็หมายถึงหอมหอมแก้มนะคะหนูขอหอมแก้มแม่หน่อย หัวเตอเห่ามาหมักคุณแม่คนดีของหนู อ่ะบทนี้ก็ จบลงแต่เพียงเท่านี้第四课就到此结束。下面我们下一节课我们再来学习第五课。今天就到这里，再见。